สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำกันในหน้า 119 ต่อจากเมื่อวานนะคะ ที่เมื่อวานเนี่ยเราได้เขียนจดหมายกันไปแล้วใช่ไหมทีเนี้ยเวลาเราเขียนจดหมายเสร็จเราก็ต้องพับใส่ซองใช่ไหมคะ ด้านมุมบนเนี่ยนักเรียนเห็นเลยคำว่าผู้ส่งใช่ไหมแสดงว่าคือเราที่เป็นคนเขียนใช่ไหมเราก็ระบุ ชื่อผู้ส่งแล้วก็ที่อยู่นะคะ ส่วนผู้รับเป็นใครเราก็ใส่ไปนะคะแล้วก็ใส่ที่อยู่ของผู้รับด้วย เสร็จแล้วนะคะ จดหมายบางประเภทเนี่ยต้องติดดวงตราไปรษณียากรหรือที่เรียกว่าสแตมป์นั่นเอง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยของการส่งจดหมายนะคะ ต่อไปด้านล่างของหน้า 119 เด็กๆดู เขาบอกว่าให้เขียนบทสนทนาระหว่างเพื่อน แล้วก็กับนักเรียนใช่ไหมคุยกันตามเรื่องที่สนใจ จริงๆตรงนี้นักเรียนเขียนเรื่องอะไรก็ได้นะ แต่ครูก็แนะนำเนาะนะคะเผื่อใครแบบยังคิดไม่ออกนะคะ เช่นนักเรียนถามว่ามีการบ้านไหม เพื่อนก็ตอบว่ามีวิชาภาษาไทย นักเรียนบอกบทไหนนะที่เรายังไม่ส่งนะคะ เพื่อนๆก็ ตอบเรามาว่ามีบทที่ 9 กับ 10 แบบนี้ก็ได้ หรือนักเรียนจะคุยเรื่องอื่นๆที่นักเรียนชอบก็ได้นะคะ และหน้าสุดท้ายหน้า 120 ก็จะเป็นเรื่องของการคัดลายมือเหมือนเดิมเลย เน้นนะคะตัวครึ่งบรรทัดนะเด็กๆอ่านโจทย์ด้วยตัวครึ่งบรรทัดนะคะ ก็คัดให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยจนถึงด้านล่างเลยเนาะ ทีนี้นะคะเมื่อเราคัดลายมือเสร็จเป็นยังไงลูกเท่ากับว่าบทนี้เราจบแล้วใช่ไหมคะ หนูก็ส่งได้เลยนะ ทั้งบทที่ 11 ได้เลย จะส่งในไลน์ส่วนตัวคุณครูหรือในสกูลไบก็ได้นะคะ เอาล่ะวันนี้เราก็เอาไว้เท่านี้เนาะ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ